วันนี้ครูโจ้จะมาแชร์กับกุยช่ายต้องร้านนี้นะคะ อันนี้เป็นการสร้างคลิปบ้านๆให้ดูมีสไตล์ได้อย่างไร ด้วยการที่เราไปตั้งขนาดใน KineMaster ก่อนนะคะ เก้าต่อสิบหก อย่างที่ครูโจ้บอกใช่ไหมคะว่าคุณสามารถหาภาพ background สวยๆได้จาก Pinterest นะคะ นี่ครูโจ้ไปหาภาพนิ่งมาใช่ไหมคะ แล้วเราก็กด pan และซูมมาที่เท่ากับ เพราะว่าภาพนี้มันไม่เต็ม เก้าต่อสิบหก ก็ใช้วิธีการจิ้มหน้าจอแล้วก็เอานิ้วแบบยืดหดขยายได้เลยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะ ที่ครูโจ้ทำให้ดูนะคะอ่ะตอนนี้เราได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหมคะอ่ะแล้วเราก็มาเริ่มทำปกกัน มาที่ layer มาที่ text แล้วครูโจ้จะเขียนคำว่ากุยช่ายอ่าแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ให้มันดูน่ารักน่ารักก่อนนะคะ มาที่ภาษาไทย ฟอนต์นี้จะชื่อว่ามาริโบนะคะอ่ามาริโบ เดี๋ยวครูโจ้จะทำคลิปให้ดูนะคะว่าขนาดคนที่ตัดคลิปชำนาญแล้ว แต่การที่จะใช้รายละเอียดเนี่ยค่ะ ในการใส่เข้าไปในคลิปเนี่ย มันจะใช้เวลานะคะ นี่เห็นไหมคะอ่ะครูโจ้เปลี่ยนสีให้มันออกเป็นประมาณนี้ละกันนะคะ ติ๊กถูก แล้วก็เพิ่มเงาให้มันหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้มันดูแบบมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ มาตรงขนาดความหนาของเงานะคะอ่ะตอนนี้เราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ กดติ๊กถูก แล้วเราก็มาเอียงนะคะครูโจ้ต้องการแบบเอียงบางช่วงนี้ แล้วก็ Copy มาที่ไข่ปลามาคัดลอก แล้วก็ดึงลากลงมานะคะ เพราะว่ามันจะทับกันอยู่ แล้วเราก็แค่มาที่คีย์บอร์ด กุยช่ายต้องร้านนี้อ่าสมมติว่าคุณพิมพ์แคปชั่นที่อยากจะให้คนชวนติดตามว่าทำไมกุยช่ายต้องร้านนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคอนเทนต์ที่เป็นหัวข้อความที่จะพาดให้คนที่สนใจในการทานกุยช่ายเขาอยากจะลองมาดูคลิปของเรานะคะะตอนนี้ครูโจ้เพิ่มขอบให้มันนิดนึงนะคะอ่ากุยช่ายต้องร้านนี้กุยช่ายอ่ะเพิ่มขอบนิดนึง เพื่อที่จะให้มันเน้นคำนะคะ ตอนนี้เราได้แล้วใช่ไหมคะ เราไปปิดมีดเพราะว่ารูปนี้มันมีมีดแหลมๆใช่ไหมคะ เราก็อย่าไปเสี่ยงกับการที่ให้ดูแล้วแบบน่ากลัวเดี๋ยว TikTok เขาจะจับนะคะ เราก็มาปิดตรงปลายมีดนิดนึงนะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาเพิ่ม layer ของตัววิดีโอของเราก่อนนะคะ มาที่รูปวิดีโอที่ครูโจ้มีการตัดต่อช่วงอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ มาที่ crop แล้วก็มาตรงนี้มาให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ต้องการให้มันตรงมุมมันมีความมนนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้วิธีการนี้นี่เดี๋ยวจะให้ดูอะไร อันนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าเทคนิคการทำให้วิดีโอของเราอ่ะดูดีนะคะ วิดีโอของเราดูดี แค่นี้วิดีโอบ้านๆก็ดูมีสไตล์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรายังไม่เพิ่มสติกเกอร์นะคะ ตอนนี้ ถ้าเวลาเราทำคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ เราก็จะต้อง ลากนะคะ เดี๋ยวครูโจ้ทำให้ดูนะคะว่า layer เนี้ยมันยาวมากๆในคลิปของเราอะยาวแบบเป็นหลายนาทีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเวลาเราอยากจะให้คำว่ากุยช่ายต้องร้านนี้ไปจนตั้งแต่หัวคลิปจนถึงท้ายคลิปเนี่ย เราไม่อยากจะให้แบบต้องมานั่งนั่งลาก layer ทุกบรรทัดใช่ไหมคะ วิธีทางลัดคืออะไร ก็คือการที่ครูโจ้ทำแบบนี้นะคะครูโจ้ใช้ภาพแบบนี้แล้วก็มาที่จับภาพและบันทึกเพื่อที่จะ cap ให้มันเป็นภาพ แล้วเราก็มาที่ media มันจะเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ KineMaster Capture นะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราได้ปกแล้วนะคะอ่ะตอนนี้เราได้ปกแล้วใช่ไหมคะ นั่นหมายถึงอะไร ปกนี้จะเป็น background ในตัว โดยการที่ครูโจ้เลื่อนแค่ฉาก background ตัวนี้ไปในครั้งเดียวนะคะอ่ะตอนนี้เราลบ background นี้ออก อ่ะตอนนี้เราก็มาลื่นลากนี่เห็นไหมคะ พอเราลากอ่ะเดี๋ยวย่อตรงนี้หน่อย ลากให้มันจนสุดคลิป เห็นไหมคะ เราไม่ต้องมา ลากแต่ละ layer คำว่ากุยช่าย layer หนึ่งต้องด้านนี้ layer หนึ่งแล้วกว่าจะลากมาจนถึงสามนาทีกว่าเนี่ยคลิปเนี้ยจะประมาณสามนาทีกว่าเห็นไหมคะ อันนี้คือเทคนิคการลดขั้นตอนเสียเวลาในการที่จะต้องมาลากแต่ละ layer นะคะ เพราะว่าเราต้องการให้มันเป็น ตัวอักษรทั้งทั้งคลิปวิดีโอเห็นไหมคะ แล้วอาจจะเสียเวลาตรงนี้แค่นิดเดียวพอนะคะ อาจจะเสียเวลาตรงนี้แค่นิดเดียวว่า เราอาจจะอยากจะเพิ่มลูกเล่นมันด้วยการมาเพิ่มสติกเกอร์ แล้วก็มาที่ ตัวที่เป็นลูกศรนะคะ ใน Kine จะมีรูปลูกศรนะเดี๋ยวครูโจ้เลื่อนก่อน อันนี้ลูกศรเนี่ยตรงนี้นะคะ เราใช้ลูกศรอันนี้ นะ แล้วเราก็หดเพื่อที่จะชี้นะคะ เพื่อที่จะชี้แล้วก็ติ๊กถูก นะ ลองดูซิลูกศรมันสามารถตั้งค่าได้ไหมอ่ะตั้งค่าไม่ได้ ถ้าบางสติกเกอร์มันจะมีตรงนี้ค่ะ ตรงที่ครูโจ้วงกรอบไว้นะ มันจะมีคำว่าตั้งค่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงสีได้ แต่อันนี้สติกเกอร์มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะ เราก็แค่ชี้อย่างนี้ เราอาจจะมาลากแถวของ layer สติกเกอร์แค่แถวเดียว ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ แต่ถ้าใครขี้เกียจแบบเล่นลูกเล่นเยอะนะคะ ก็ไม่ต้องมีอะไรที่มันเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ครูโจ้ชอบแบบว่าให้ภาพมันมีลูกเล่นใช่ไหมคะครูโจ้ก็เลย ใช้เทคนิคเนี้ยเห็นไหมคะ ภาพของคุณก็จะดูดีมีสไตล์ทันที เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ง่ายไหมคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะคะ เวลาที่เราอยากจะให้ภาพมันค้างเป็นปกคลิป ถ้าอะไรที่เวลาเรา play ไปแล้วมันมีการเคลื่อนไหวนั่นมันมันหมายถึงมันยังเป็นคลิปวิดีโอ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้เวลา feed มันขึ้นโชว์เนี่ย เราก็จะต้องให้มันเป็นภาพค้างก่อน โดยการที่มาที่ media แล้วก็นำตัวภาพที่เรา capture เนี่ยแหละค่ะ มาใช้เห็นไหมคะ แล้วคุณก็หด layer นี้ให้มันประมาณสักสองวินาทีนะคะ ช่วงประมาณสองวินาทีเนี่ยแหละค่ะ มันจะเป็นปกค้างในเว็บแรกที่เวลาคนเลื่อนผ่านมาเห็นเป็นภาพค้าง เขาก็จะได้เห็นคอนเทนต์นะคะ
ชิ้นเรียกว่า
มาแบบ ใหญ่มากๆนะคะ เห็นไหมคะ อันเนี้ยก็แทนที่ว่าจะเป็นวิดีโอแบบพื้นโต๊ะก็รกๆไม่สวยใช่ไหมคะ พอคุณทำปกทำ background ให้มันเป็นยังไงบ้างคะ กับคลิปนี้ดูดีมีสไตล์เลยใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าวิดีโอนี้มันดูมืดๆ เราก็สามารถมาคลิกที่ layer วิดีโอแล้วก็มาที่ ปรับ แต่งสีได้นะคะ เพิ่มแสงสว่างให้มันนิดนึง นิดนึง แล้วก็ contrast หน่อย เพิ่มความอิ่มตัวก็ลองจัดแสงดูนะคะ ว่าเราชอบแสงแนวไหนนะคะ เห็นไหมคะ ได้แล้ว แล้วเราก็แค่ export มันได้เลยนะคะอ่ะสมมติว่าครูโจ้ export แล้วก็บันทึกเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เวลา export ให้เป็นแบบ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ ไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องโดน drop สเปคมาก ถ้าคุณไปทำ เจ็ดร้อยยี่สิบ เดี๋ยวเวลาเราโหลดไปมันพอดี ยิ่งถ้าภาพ ถ่ายมาไม่สวยภาพแตกมันก็จะทำให้คุณภาพไฟล์งานก็ ไม่สวยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วลองนำเทคนิคง่ายๆ แต่มีสไตล์แบบที่ครูโจ้มาแชร์ให้ ลองนำไปปรับประยุกต์ใช้ในคลิปวิดีโอของคุณนะคะ รับรองว่าคลิปบ้านๆจะทำให้ดูเกิดได้ทันทีด้วยการมี background สวยๆนะคะสนับสนุนคนในหมู่บ้านกันเองนะคะ ซึ่งจะสั่งที่ ร้านกุยช่ายเรามาเปิดกันให้ดูนะคะว่า โอ้โห ไม่รู้จะกินอะไร มาเบาๆด้วยสไตล์ของ กุยช่าย อันนี้จะเป็นเผือกนะคะ โอ้โห นี่เป็นไง รีวิวไปด้วย ถือไปด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาตัก เผือกให้ดูก่อนนะคะว่า เนื้อ ของแป้งเป็นยังไงนะคะ โอ้โห แค่กดเข้าไปนี่รู้เลยว่าเผือกนี่ ทะลุมาจนถึงเพดานด้านบนของแป้งเลยนะคะ แหม ในหมู่บ้านนี้ของกินนี่เยอะมาก โอ้ เผือกนี่ละเอียดมากเลยนะคะ อุ้ยแต่แป้งแบบว่ารู้สึกว่าหนึบๆนะเนี่ย แป้งหนึบๆอ่ะ ชิมก่อนนะคะ มากินด้วยกันค่ะ